สวัสดีครับ มาพบทีเด็ดบอลจัมโบ้เอกับช่อง YouTube ทีเด็ดมัดรวมในวันที่ 22 ธันวาคม 2564 ใครที่เข้ามาแล้วพี่จัมโบ้เอฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม แล้วก็ฝากแชร์ให้กับช่อง YouTube ทีเด็ดมัดรวมด้วยนะครับผม วันนี้พี่จัมโบ้เอก็จะมีทีเด็ดบอลบอลเต็งบอลคัดเน้นๆมาฝากกันอีกเช่นเคย แต่ก่อนที่จะเข้าไปฟังที่ทีเด็ดของพี่จัมโบ้เอกันพี่จัมโบ้เอขอฝากไลน์แอดส่วนตัวครับ @jam688 นะครับใครต้องการเข้ามาพูดคุย กับพี่จัมโบ้เอเป็นการส่วนตัวนะครับผมหรือใครมี คู่ไหนอะไรยังไงเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมตรงนี้พี่จัมโบ้เอตอบทุกคนแน่นอนแล้วใครอยากจะทราบเรื่องห้องพรีเมียมของพี่จัมโบ้เอซึ่งมีบริการอยู่2ห้องทั้งกีฬาแล้วก็คาสิโนตรงนี้บอกเลยไม่ต้องกลัวเหงาครับเพราะว่ามีเซียนหลายท่านคอยดูแลอยู่และสมาชิกในห้องนั้นมีเป็นร้อยร้อยชีวิตครับตรงนี้บอกเลยว่าพูดคุยกันทั้งวันทั้งคืนครับสนุกสนานกันมากๆนะครับไม่ต้องกลัวเหงาแน่นอนนะครับผมแล้วห้องพรีเมียมพี่จัมโบ้เอไม่มีค่าเข้าห้องครับไม่มีค่าดูแลห้องแต่อย่างใดแต่มีเงื่อนไขบางประการในการที่จะเข้าห้องพรีเมียมพี่จัมโบ้เอได้นะครับผมใครสนใจก็เข้ามาสอบถามพี่จัมโบ้เอได้เลยครับโดยเข้ามาที่ไลน์เข้ามาที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @jam688 นะครับผมแล้วก็วันนี้พี่จัมโบ้เอก็จะมีฟุตบอลลาลิก้าลีกสเปนมาฝากครับผมเป็นทีเด็ดของวันนี้ก็คือเป็นคู่ระหว่างกรานาดาที่อยู่อันดับที่ 15 ของตารางพบกับแอตมาดริดครับที่อยู่อันดับ 5 ของตารางคู่นี้ ราคาที่เปิดมาล่วงหน้านั้น ให้แอตมาดริดต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกครับแล้วก็จะเตะกันในเวลา 01:00 ของค่ำคืนนี้ แล้วก็ราคาที่เปิดมาล่วงหน้าพี่จัมโบ้เอดูตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับผมและจากที่เข้าไปดูสถิติและฟอร์มการเล่นมานะครับผม วันนี้เนี่ยพี่จัมโบ้เอยิงลำแสงใสครับเลือกเชียร์ที่แอตมาดริดครับต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกครับพี่จัมโบ้เอยิงลำแสงใสเลือกเชียร์ที่แอตมาดริดนะครับผมต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกตรงนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวพี่จัมโบ้เอเท่านั้นนะชอบก็ตามกันมาครับไม่ชอบก็สวนกันไปแล้วพี่จัมโบ้เอก็ต้องฝากให้ดู ราคาก่อนการทายผลทุกครั้งนะครับยังไงเนี่ยยิ่งใกล้เวลาก่อนเตะได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะว่าราคาช่วงนั้นเนี่ยจะใกล้เคียงที่สุดแล้วที่พี่จัมโบ้เอเช็คมาแล้วเราก็จะได้ทราบตัวผู้เล่นเขาด้วยเพราะว่าก่อนเตะสักประมาณครึ่งชั่วโมงจะมีการแจ้งตัวผู้เล่นนะครับผมตรงนี้ละครับแล้วก็ก่อนจะจากกันไปก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับโควิดมันยังอยู่กับเราไม่ได้หายไปไหนแล้วก็เริ่มระบาดกันอีกครั้งกับสายพันธุ์ใหม่โอไมครอนยังไงก็ขอให้ทุกคนใส่แมสใส่ชิลล้างมือด้วยแอลกอฮอล์อยู่เป็นประจำแล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับเฮงๆรวยๆกันทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Aceทีเด็ดคีครับผมนะกับทีเด็ดมัดรวมจำค่ำคืนวันพุธนะฮะที่ 22 ธันวาคม 2564 นะครับผมนะวันนี้บอลก็ค่อนข้างเยอะนะฮะเป็นบอลคาราบาวครับบอลถ้วยด้วยนะฮะวันนี้ก็มีบอลถ้วยบอลกัลโช่นะฮะซีรีส์เออิตาลีประมาณสัก 6-7 คู่นะฮะแล้วก็ลาลีกาสเปนลีกเอิงฝรั่งเศส นะฮะโอ้โหบอกได้เลยบอลวันนี้ค่อนข้างเยอะนี่วันนี้วันพุธนะวันนี้ทีเด็ดมารวม1คู่นะฮะเป็นฟุตบอลคาราบาวครับคู่นี้ 2:45 นาทีนะฮะท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผมนะโอ้โหคู่นี้ครับน่าดูนะฮะคู่นี้น่าดูเพราะว่าหนึ่งเลยคือแฮนดิแคปราคาบอลเนี่ยสเปอร์ต่ออยู่ที่ราคาเสมอที่ราคาล่วงหน้าเนี่ยไหลเพิ่มขึ้นไปราคาปอนะฮะแล้วก็มีสเปอร์ต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกด้วยนะฮะมิฉะนั้นคู่นี้แฮนดิแคปราคาหน้าบอลนะฮะฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะฮะแต่เอสมองว่าเนี่ยการที่สเปอร์เล่นในบ้านของตัวเองเกมนี้ต่อที่ราคาปอหรือว่าราคาเสมอเอสมองว่ามีโอกาสมากกว่านะในเกมนี้นะครับนอกเหนือจากที่เด็ดมารวมคู่นี้แล้วนะฮะใครอยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมนะฮะลีกไหนเพิ่มเติมทักไลน์ส่วนตัวเอสมาได้เลยตามที่ขึ้นอยู่ทางมุมขวาด้านล่างหน้าจอท่านเหมือนเดิมนะฮะวันนี้บอลค่อนข้างเยอะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวนะฮะข้อมูลสถิติของสองทีมนี้ที่เคยพบกันมานะครับ ข้อมูลสถิติของ2ทีมนี้เคยพบกันมารู้สึกว่า10เกมเนาะสเปอร์ชนะ4นะฮะแล้วก็เป็นทางฝั่งเวสต์แฮมชนะ4อีก2เกมเสมอกันเกมล่าสุดสเปอร์เสมอกับนะฮะทางฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ย 2-2 โอ้โหเกือบจะชนะด้วยซ้ำไปนะทางฝั่งท็อตแนมฮอสเปอร์เล่นค่อนข้างดีนะครับผมนะแล้วก็ทางฝั่งนะฮะขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเกมล่าสุดนะฮะรู้สึกว่า บุกไปเยือนอาร์เซนอลแล้วแพ้มา 0-2 นะฮะบุกไปเยือนอาร์เซนอลแพ้มา 0-2 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็เสมอมาเวสต์แฮมนี่ช่วงหลัง3เกมหลังเนี่ยฟอร์ม down ๆลงนะเหมือนฟอร์มจะ drop ลงนะฮะ3เกมหลังก็แพ้2เกมเลยนะฮะแล้วก็เสมอ1เกมเสมอกับเบิร์นลี่นะฮะเดี๋ยวไปดูอันดับตารางคะแนนครับอันดับตารางคะแนนนะฮะโอ้อันนี้นะฮะไม่ใช่บอลพรีเมียร์เนาะนะครับอันนี้เป็นบอลคาราบาวครับนะฮะบอลคาราบาวครับรอบนี้นะฮะแฮนดิแคปราคาหน้าบอลเปิดมาแบบนี้เอสมองว่าลูกทีมนะทางฝั่งอันโตนิโอของเต้เอสมองว่ามีโอกาสมากกว่านะครับตัวผู้เล่นนะไม่ว่าจะเป็นนะฮะลูคัสมูล่าเฮนรี่เคนนะฮะรวมทั้ง ซองบินเอสมองว่าน่าจะได้ลงในเกมนี้นะรวมทั้งซีโอเลกีรอนโจนี่ลอเรนโซนะฮะโอลิเวอร์สคิปแล้วก็แฮร์รี่วิงนะฮะได้ลงในเกมนี้หมดนะฮะรวมทั้งเบนเดวิสที่หายจากการบาดเจ็บ นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นพวกฮูโกโยริสอีเล็กไดเออร์แล้วก็โจลอนดอนนะฮะส่วนทางฝั่งลูกทีมของเดวิดมอยขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดสะดุด3ฟอร์มหลังเนี่ย3นัดหลังเนี่ยรู้สึกว่าสะดุดนะ3เกมหลังยังไม่ชนะใครเช่นเดียวกันเสมอ1เกมคือเสมอเบอร์ลี่ไปเยือนเบอร์ลี่เสมอมา 0-0 นะฮะก่อนหน้านี้ก็แพ้มา2เกมติดเกมล่าสุดแพ้อาร์เซนอลนะ 0-2 นะครับส่วนทางฝั่งสเปอร์เนี่ยนะฮะสเปอร์ก็ไปเสมอในบ้านของตัวเองเสมอกับทางหงแดงลิเวอร์พูลมานะครับแน่นอนว่าตัวผู้เล่นได้ลงในเกมนี้ไม่ว่าจะเป็นนะฮะยาโมเลนโกได้ลงในเกมนี้เป็นหน้าเป้านอกนั้นก็จะเป็นพวกมานูเอลลาซินนี่แล้วก็ปาโบมอฟอร์นันนิโคลัสวาลาซิสมาร์คโนเบิลอเล็กซ์คานได้ลงในเกมนี้นะครับนอกนั้นก็จะเป็นพวกเค้กดอสันนะฮะเฮดสันเอสบีอิซาดิยอปนะฮะอัสตูมาซูอากูแล้วก็ผู้รักษาประตูอันฟองเซ่อาริโอลาได้ลงในเกมนี้ทางฝั่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดเอ็ดมองว่าฟอร์มตอนนี้ดูฟอร์มจากโดยรวมนะผลงานก็เล่นบ้านถึงแม้ว่าจะเป็นบอลถ้วยนะแต่บอลถ้วยรอบนี้เอ็ดมองว่าน่าจะส่งตัวจริงลงนะน่าจะส่งตัวจริงผสมผสานกับ พวกตัวสำรองแต่ราคาปอหรือว่าราคาเสมอเจ้าบ้านสเปอร์อยู่ที่เจ้าบ้านสเปอร์เนี่ยมองเกมนี้ว่าไม่แพ้ถ้าเกิดเสมอกันหูขาดนะฮะแต่ราคาที่เปิดมาเนี่ยถ้าเกิดเราต่อที่ราคาปอใช่ไหมแต่ราคาที่เปิดมาราคาปอสเปอร์ต่อเนี่ยเป็นน้ำดำ 0.89 น่าสนใจตรงที่ว่าเนี่ยเป็นน้ำดำนะครับเสร็จปุ๊บนะโอ้โหสเปอร์ต่อครึ่งลูกด้วยไม่ใช่ต่อราคาเสมอนะที่ราคาล่วงหน้านะฮะที่แรกไอ้บอกว่าต่อที่ราคาล่วงหน้าไม่ใช่ต่อที่ราคาล่วงหน้านะครับต่อที่ราคาครึ่งลูกแล้วไหลลงนะฮะเหลือราคาปอ มิฉะนั้นคู่นี้นะฮะมีโอกาสที่เจ้ากันนะแต่หาทีมใดทีมหนึ่งที่เป็นผู้ชนะไอยังมองว่าสเปอร์ยังน่าตามเชียร์อยู่เนาะนะครับสเปอร์ยังน่าตามเชียร์อยู่ตามนี้ครับทีเด็ดมารวมก็ให้เชียร์สเปอร์ไปที่ราคาปอแล้วกันนะครับแพ้หรือว่าทางฝั่งถ้าเกิดสเปอร์แพ้แล้วก็เสียเต็มนะถ้าเกิดเสมอกันก็หูขาดข้างหนึ่งแต่มองลุ้นว่าสเปอร์เนี่ยนะมีโอกาสมากกว่านะฮะอ่ะโอเคตามนี้ติดขัดปัญหาเรื่องไหนได้คู่ไหนผมเติมทักมาหาอาได้เลยตามที่ขึ้นอยู่ทางมุมซ้ายด้านล่างหน้าจอของท่านนะครับขอให้เพื่อนทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ
อากาศสวัสดีครับผมได้มาพบกันนะครับกับ ทีเด็ดมัดรวมนะครับประจำค่ำคืนวันพุธที่ 22 ธันวาคม 2564 นะครับ เลือกมาวันนี้เป็นฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับหรือว่า ฟุตบอลลีกคัพนะครับของ อังกฤษนะครับ เป็นรอบ 8 ทีมนะครับ เป็นรอบ 8 ทีมนะถ้าใครชนะ ก็จะได้เข้ารอบรองนะครับ เมื่อคืนก็อาร์เซนอลก็ชนะไปแล้ว1คู่นะครับก็วันนี้เป็นใน อีก3คู่ที่เหลือนะครับวันนี้เป็น ลิเวอร์พูลนะพบกับทางด้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับ คู่นี้ก็ต้องไปดูนะครับคืนนี้ว่าทั้ง2ทีมเนี่ยจะจัดทัพลงกันยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูสถิติผลการพบกันนะครับก็5นัดล่าสุดเนี่ย เจอกันนะครับก็เป็นลิเวอร์พูลเนี่ยเอาชนะไปได้3ครั้งเสมอ1ครั้งนะครับแพ้1ครั้งนะเป็น ในรายการ พรีเมียร์ลีกนะครับทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้ถ้า จัด ชุดดีๆลงนะครับก็มองว่าลิเวอร์พูลก็มีโอกาสนะครับที่จะ ผ่านเข้ารอบไปได้นะเพราะเป็นรอบ ลึกแล้วนะครับ ผลงาน5นัดล่าสุดของลิเวอร์พูลนะครับก็ ชนะ4เสมอ1ยังไม่แพ้เลยนะครับก็เพิ่งจะสะดุดเสมอนะครับกับสเปอร์นะ 2-2 แบบสุดมันเลยนะครับ ส่วนทางฝั่ง เลสเตอร์ซิตี้นะครับ ฟอร์ม5นัดล่าสุดชนะ2นะครับเสมอ1แพ้2เกมนะครับ หลังจากที่แพ้มา2นัดติดก็ มา ชนะนิวคาสเซิลได้นะ4-0เลยนะครับที่สังเกตนะครับสำคัญเลยก็คือทั้ง2ทีมเนี่ยในรอบ5นัดล่าสุดนะครับก็ส่วนมากจะจบสกอร์สูงกันนะวันนี้ก็ มองว่า มีโอกาสอีกนะครับที่จะจบสกอร์สูงสำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับหน้างานก็ต้อง อยู่ไปที่ลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่าตัวหลักๆอื่นๆก็อยู่กันครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มาเน่ ซาร่า โจต้า หรือว่าจะเป็นทางด้านฟิมิโน่อะไรพวกนี้นะครับ ก็อยู่กันครบเลย จะมีตัวเจ็บก็แค่เตียโกอันคันตาล่านะครับ แล้วก็เคอร์สติโจนนะครับฟานไดนะครับที่เจ็บอยู่ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเนี่ยก็ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเลยนะครับ สมบูรณ์ฟิตทั้งทีมนะครับ คู่นี้ประจอมชอบลิเวอร์พูลนะฮะอยู่ลิเวอร์พูลไปราคาครึ่งลูกนะครับ หรือไม่ก็เลือกกดไปที่สกอร์สูงนะครับ อยากได้ทีเด็ดเพิ่มเติมนอกเหนือจาก ทางหน้า YouTube ก็ที่ LINE แอดป๋าจอมนะครับ @jom688 นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมขอให้ทุกคนโชคดี
อ่ะกราบสวัสดีโอแมบองปะโอนกุบกุบคะเนียทุกท่านนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับอยู่กับตะเข่งตะบอลเป็นทีเด็ดบอลมัดรวมนะฮะประจำวันพุธที่ 22 ธันวาคม 2564 นะครับท่านสำหรับวันนี้เนี่ยนะฮะตะเข่งตะบอลหยิบยกคู่ระหว่างนาโปลีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านสเปเชียนะครับท่านก็สำหรับคู่บอลคู่นี้เนี่ยกับ rate ราคานะครับแฮนดิแคปราคาหน้าบอลเนี่ยเปิดมาให้ฝั่งทางด้านนาโปลีต่อถึงลูกราคาลูกครึ่งควบ2เลยนะครับทุกท่านสำหรับคู่บอลคู่นี้เนี่ยนะครับมองจากฟอร์มนะฮะของทั้งสองทีมในช่วงนี้นะครับของทางด้านนาโปลีก็ถือว่าฟอร์มในนัดล่าสุดเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับทุกท่านก่อนหน้านั้นนะครับทุกท่านแต่ในนัดล่าสุดเนี่ยนะถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีเป็นการเอาชนะเฉือนนะฮะ AC มิลานมาได้นะครับที่1-0นะครับทุกท่านประกอบกับนะฟอร์มในช่วงหลังของทางด้านฝั่งทีมเยือนของทางด้านสเปเชียฟอร์มไม่ดีเลยนะครับกับการลงเล่น5เกมยังไม่ชนะใครเลยนะครับทุกท่านเป็นการเสมอแล้วก็แพ้มานะครับในนัดล่าสุดไปเจอกับเอมโปลีเสมอเอมโปลี 1-1 ก่อนหน้านั้นไปแพ้ให้กับเอลเซ่มา 2-0 แล้วก็แพ้กับทางด้านเอสโรมามา 2-0 เหมือนกันนะครับทุกท่านซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับกับฟอร์มในการลงเล่นของเขาเนี่ยนะครับมองไว้บอกไว้เลยว่าแพ้ซะส่วนใหญ่นะครับตลอดจนนะครับฟอร์ม 5 เกมที่ผ่านมานะครับของทางด้านทีมเยือนอย่างสเปเชียเนี่ยนะครับท่าน 5 เกมเนี่ยเป็นการแพ้รวด 5 นัดติดเลยแพ้ 2-1 แพ้ 3-0 แพ้ 5-2 แพ้ 2-0 แพ้ 2-0 นะฮะแพ้กับชามโดเรียแพ้กับฟิออเรนติน่าแพ้กับเฮอาตาลันตาแพ้กับอินเตอร์มิลานแพ้กับเอเอสโรมานะครับวันนี้นะครับตะเข็บบอลนะครับเป็นทีเด็ดบอลมารวมให้อยู่ต่อนาโปลีไปนะฮะรอลุ้นเม็ด2ได้เลยนะครับ1เม็ดมีแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับท่านสำหรับวันนี้เพื่อนๆท่านใดอยากรับทีเด็ดบอลเพิ่มเติมนอกเหนือจากทีเด็ดบอลฟรีตรงนี้ก็อย่าลืม add ไลน์เคส168เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับวันนี้สวีดัสสวัสดีครับผม